สรุปข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจ เช้าวันพุธที่ 15 มิถุนายน ปี 2565 มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้ สโมสรลิเวอร์พูลประกาศคว้าตัว ดาร์วิน นูเญซ ดาวยิงชาวอุรุกวัยจากทีมเบนฟิก้า ด้วยค่าตัว 85 ล้านปอนด์ และเซ็นสัญญากันถึงปี 2028 โดยเจ้าตัวเลือกที่จะสวมเสื้อหมายเลข 27 ซึ่งเป็นเบอร์เก่าของดิวอกโอริกี สโมสรโรม่าประกาศคว้าตัวเนมันยา มาติช โดยเซ็นสัญญากันเป็นระยะเวลา 1 ปี สโมสรเบิร์นลี่ย์ประกาศแต่งตั้งแวงซองคอมปานีขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่จะลุยศึกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า สโมสรเรอัลมาดริดเปิดตัวโอเรเลียง tchouaméni ค่าตัว 80 ล้านยูโรบวก add-on อีก 20 ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญากันถึงปี 2028 โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข 18 สโมสรไบรตันตอบรับข้อเสนอ 25 ล้านปอนด์จากทางสเปอร์ที่จะขอซื้อตัวบิสซูมา โดยตอนนี้เหลือเพียงแค่การเจรจาสัญญากับนักเตะ และทางเอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะเพียงเท่านั้น คริสเตียน เอริกเซ่นให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้เจ้าตัวได้รับข้อเสนอมาจากหลายทีม และกำลังพิจารณาอยู่ และได้ให้สัมภาษณ์อีกว่า เขาต้องการที่จะกลับไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง โดยตอนนี้ทีมเต็งที่จะคว้ากองกลางวัย 30 ปีนี้ไปร่วมทัพได้แก่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ อดีตต้นสังกัดของเจ้าตัว สโมสรจูเวนตุสเตรียมตัวที่จะเปิดตัวพอล ป็อกบาเป็นนักเตะใหม่ในเดือนหน้า โดยจะเซ็นสัญญากันเป็นระยะเวลา 4 ปี โดยค่าเหนื่อยของเจ้าตัวจะอยู่ราวๆ 8 ล้านยูโรต่อปีรวมโบนัสแล้ว สกอตต์ คาร์สัน ผู้รักษาประตูของทีมแมนซิตี้ตัดสินใจต่อสัญญากับทีมไปอีก 1 ปี ถึงปี 2023 และข่าวสุดท้ายในวันนี้ สโมสรแอตเลติโกมาดริดเปิดตัวเสื้อแข่งชุดเหย้าที่จะใช้ในฤดูกาลหน้า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสรุปข่าวในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราครับ